พาไปที่จังหวัดอุดรธานีกันค่ะ ราชองครักษ์ในพระองค์ตรวจพื้นที่และประชุมเตรียมการรับเสด็จพระราชดำเนิน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ พาไปที่โรงเรียนตำรวจตะเวนชายตะเวนชายแดนบ้านเทพผู้เงินอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีค่ะ พลอากาศตรีสุขสันต์ ศรีถาวร ราชองครักษ์ในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีพร้อมคณะ ก็ได้เดินทางมาสำรวจพื้นที่ และประชุมเตรียมการรับเสด็จพระราชดำเนิน โดยมีนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พลตรียุทธนามีทิพย์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองสี่ ในอำเภอน้ำโสม หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเพื่อเตรียมการ ในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเทพผู้เงิน เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริ และทรงเยี่ยมราษฎรในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชดำริให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเทพผู้เงินดำเนินโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันค่ะ โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนนะคะ โครงการส่งเสริมโภชนาการและการสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดาร โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาค่ะ โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ โครงการฝึกอาชีพ โครงการส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ รวมไปถึงโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและกะสิ่งแวดล้อมพร้อมค่ะ